สวัสดีครับช่วงนี้มารับชมข่าวในพระราชสำนักนะครับวันนี้เวลา สิบห้านาฬิกาสิบห้านาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาสเสด็จไปห้องปทุมรัฐมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพวิทยาเขตรังสิตอำเภอธัญบุรีจังหวัดปทุมธานีในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกปริญญาโทและปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จำนวน หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก คนรวม แปด หลักสูตรได้แก่หลักสูตรปรัชญาดุษฎีบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษาและสาขาวิชาการจัดการ หลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศหลักสูตรบริหารธุรกิจมหาบัณฑิตหลักสูตรศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการบริหารการศึกษาและสาขาวิชาหลักสูตรและการสอน หลักสูตรรัฐประศารัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิตสาขาวิชาการจัดการภาครัฐและเอกชนและระดับปริญญาตรีรวม ห้า คณะ สิบเก้า สาขาวิชา โอกาสนี้ประทานพระโอวาทแก่ผู้สำเร็จการศึกษาความสำคัญตอนหนึ่งว่าปริญญาบัตรที่บัณฑิตทั้งหลายได้รับในวันนี้ย่อมมีความหมายสำคัญต่อตนเองอย่างยิ่งเพราะเป็นการเชิดชูเกียรติและรับรองความสำเร็จในการศึกษาของแต่ละคนแต่ก็เชื่อว่าทุกคนยังปรารถนาเกียรติและความสำเร็จในที่สูงกว่านี้ฉะนั้นบัณฑิตทั้งหลายจะต้องใฝ่ใจเรียนรู้สรรพวิทยาการและประสบการณ์ต่างๆอยู่โดยตลอดเพราะการใฝ่ใจเรียนรู้ได้ดังนี้จะทำให้มีความรอบรู้กว้างขวางสติปัญญาเฉลียวฉลาดความคิดอ่านมองการไกลก้าวทันกับวิทยาการและเหตุการณ์ที่วิวัฒนาการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาซึ่งจะช่วยหนุนนำการดำเนินชีวิตการประกอบอาชีพการงานให้เป็นไปอย่างราบรื่นมั่นคงสามารถสร้างชื่อเสียงเกียรติคุณความสำเร็จก้าวหน้าให้บังเกิดขึ้นแก่ตนแก่หน้าที่การงานนำความวัฒนาผาสุกมาสู่ชีวิตครอบครัวตลอดถึงสังคมส่วนรวมดังที่มุ่งหวังปรารถนาต่อไป สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายบุญส่งเตชะมณีสถิตผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครอัญเชิญพวงมาลาดอกไม้สดพระราชทานไปถวายสักการะเทศกาเจดีย์อนุสรณ์สถานของหลวงปู่เทศเทศรังสีที่วัดถ้ำขามอำเภอพรรณานิคมจังหวัดสกลนคร เทศกาเจดีย์นี้ก่อสร้างโดยหลวงปู่เทศเทศรังสีบนสันเขาภูพานเพื่อเป็นอนุสรณ์ว่าหลวงปู่เทศได้เคยมาจำพรรษา เมื่อครั้งที่หลวงปู่เทศยังมีชีวิตอยู่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถได้เสด็จพระราชดำเนินมาที่วัดถ้ำขามเพื่อสนทนาธรรมเป็นประจำ เทศกาเจดีย์แห่งนี้สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินมาทรงเป็นประธานวางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด เป็นสถาปัตยกรรมแบบเจดีย์จตุรมุขศิลปกรรมอีสานผสมกับอยุธยาภายในประดิษฐานรูปหล่อสำริดหลวงปู่เทศเทศรังสี พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะเอกอัครศาสนูปถัมภกทรงให้การอุปถัมภ์ทุกศาสนาในชาติโดยเฉพาะศาสนาพุทธซึ่งเป็นศาสนาประจำชาตินั้นทรงส่งเสริมให้พระภิกษุและสามเณรได้มีโอกาสศึกษาเล่าเรียนเพื่อช่วยสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญก้าวหน้าติดตามในสารคดีชุดงานของในหลวงตอนทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทย
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ แต่เดิมมาโยมก็ได้มีจิตศรัทธาเลื่อมใส และได้ถึงพระรัตนตรัยเป็นสรณะด้วยวิธีนั้นๆอยู่แล้ว ฉะนั้น บัดนี้โยมได้เถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษกแล้ว จึงขอมอบตัวแด่พระพุทธเจ้า พระธรรมเจ้า และพระสงฆ์เจ้า กับจะได้จัดการให้ความคุ้มครองรักษาพระพุทธศาสนาโดยชอบธรรมตลอดไป พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้พระราชทานไว้ท่ามกลางที่ชุมนุมสงฆ์ในโอกาสวันเสด็จขึ้นเถลิงถวัลยราชสมบัติบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ด้วยพระราชศรัทธาและทรงเห็นความสำคัญของพระพุทธศาสนา จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งกองทุนเล่าเรียนหลวงสำหรับพระสงฆ์ไทยขึ้น พร้อมพระราชทานทุนเป็นปฐมฤกษ์เพื่อสนับสนุนให้พระภิกษุสามเณรมีโอกาสได้ศึกษาพระพุทธศาสนาชั้นสูงจากสถาบันพุทธศาสนา ได้แก่ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย และกองบาลีสนามหลวง โดยจะพิจารณามอบทุนให้แก่พระภิกษุหรือสามเณรที่กำลังศึกษาระดับอุดมศึกษา รวมถึงที่ศึกษาต่อปริญญาธรรมหกประโยค จนกว่าผู้ได้รับทุนจะสำเร็จการศึกษา
ก็ ตั้งใจอยู่ว่า หลังจากจบการศึกษาแล้ว ก็จะนำความรู้ที่มีอยู่ ไปเพื่อศึกษาไปเพื่อสั่งสอนแก่ เยาวชน แล้วก็ ทุกๆคนคือพุทธศาสนิกชนทุกชนเอ่อทุกชั้นตั้งแต่เด็กจนถึงผู้ใหญ่เนี่ยเพื่อให้ได้รู้ในเรื่องของ ธรรมะ เพื่อให้เป็นหลักการในเดิมดำเนินชีวิต ให้ถูกต้อง ตามหลักสัมมาปฏิบัติที่พระพุทธเจ้าทรงสั่งสอน
ปัจจุบันมีการเพิ่มประเภททุนต่างๆขึ้นอีก เพื่อสนับสนุนการศึกษาของพระสงฆ์ไทยให้มั่นคงและก้าวหน้ายิ่งขึ้น ตามพระราชประสงค์
เราถึงให้ทุนแก่ พระที่ มีความรู้เรื่อง บาลีเรื่องพระคต เพื่อจะได้ ไปอ่านไปรู้ต้นตอพระพุทธเจ้าว่ายังไง จะได้ไม่เพี้ยนไม่ต้องไปแปลกลับไปกลับมา แล้วก็นอกจากนั้น สิ่งไรที่จะเป็นกิจกรรมของสงฆ์ ที่จะช่วยเผยแพร่ธรรมะพุทธเจ้าเราก็ส่งเสริม แม้แต่เรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่อง การเทศน์
แต่ละปีจึงมีพระสงฆ์ซึ่งได้รับพระราชทานทุนดังกล่าว สำเร็จการศึกษาออกมา และพร้อมที่จะนำพระธรรมวินัยซึ่งเป็นแก่นแท้ของพระพุทธศาสนามาเผยแผ่ สร้างความร่มเย็นเป็นสุขให้แก่สังคม ประเทศชาติ และแก่โลก อันจะเป็นการสืบทอดพระพุทธศาสนาให้เจริญก้าวหน้าสืบต่อไป สนองพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พุทธมามกะ และอัครศาสนูปถัมภก ผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของชาวไทยทุกคน
จบข่าวในพระราชสำนักประจำวันนี้นะครับ สวัสดีครับ